ขณะนี้เวลา 7:20 น.ขอให้นักเรียนทุกคนเตรียมตัวเข้าแถว ทำความสะอาดตามบริเวณที่ได้รับมอบหมาย เพื่อความเรียบร้อยของส่วนรวม ปลดทิ้งขยะให้ถูกที่ และรักษาความสะอาดของโรงเรียน
ตึกสูงใหญ่ดูสร้างสรรค์ที่มองเห็นนั้นสร้างจากเม็ดทราย ชีวิตผู้คนหลากหลายผูกพันกันไว้ด้วยสามัคคี เรามีโรงเรียนคุณภาพ มีชุมชน ที่น่าอยู่ มีคุณครู เอาใจใส่เด็กได้เรียนรู้อย่างเท่าเทียมกัน
เด็กน้อยเติบโตสร้างสรรค์ด้วยการศึกษาผ่านการรู้เรียน ขยันนั่งอ่านนั่งเขียนมีทักษะชีวิตคู่คุณธรรม พวกเรา จะเดินหน้า เพื่อพัฒนา ไปพร้อมกัน ให้สัญญา ทุกอย่างก้าว จะไม่ทิ้งใคร ไว้ข้างหลัง สิ่งเล็กๆพัฒนาชาติมีโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล หนึ่งชุมชนหนึ่งตำบลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งกำลังหนึ่งพลังความตั้งใจ หนึ่งคุณครูหนึ่งนักเรียนทั้งหญิงชายพัฒนาเมืองไทย ไปพร้อมๆกัน เด็กน้อยเติบโตสร้างสรรค์ด้วยการศึกษาผ่านการรู้เรียน
ขยันนั่งอ่านนั่งเขียนมีทักษะชีวิตคู่คุณธรรม พวกเรา จะเดินหน้า เพื่อพัฒนา ไปพร้อมกัน ให้สัญญา ทุกอย่างก้าวจะไม่ทิ้งใคร
ไว้ข้างหลัง สิ่งเล็กๆพัฒนาชาติมีโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล หนึ่งชุมชนหนึ่งตำบลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งกำลังหนึ่งพลังความตั้งใจ หนึ่งคุณครูหนึ่งนักเรียนทั้งหญิงชายพัฒนาเมืองไทย ไปพร้อมๆกันพัฒนาชาติมีโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล หนึ่งชุมชนหนึ่งตำบลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งกำลังหนึ่งพลังความตั้งใจ หนึ่งคุณครูหนึ่งนักเรียนทั้งหญิงชายพัฒนาเมืองไทย ไปพร้อมๆกัน